ฮ่า ทำยังไงดีล่ะโดโรธี ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้ว คุณหนู ไม่มีใครบอกเลยนี่นาว่าควรจะทำยังไงในเวลาแบบนี้ คุณหนู ฉันเข้าใจว่ามันลำบาก แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปก็คง ก็คง เลยวันเกิดของพวกคุณชายไปซะก่อนแน่ๆเลยค่ะ อืม ทำยังไงดีล่ะ กำลังกังวลเรื่องของขวัญวันเกิด จะเลือกของขวัญเมื่อไหร่คะ ยังมีเดรส การเต้นรำ และสิ่งที่ต้องเรียนกองเป็นภูเขาเลยนะ ไม่ทันไรเหลืออีกแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็จะถึงวันเกิดของพวกท่านพี่แล้ว พวกท่านพี่จะชอบอะไรกันนะ อืม สิ่งที่ฉันกังวลยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ก็คือของขวัญวันเกิดของพวกท่านพี่ โอ้ย ฉันอ่านหนังสือที่ตีพิมพ์ใหม่รอบนี้หมดแล้ว ไม่มีอะไรให้เรียนเลย เนื้อหาไม่มากพอเลยแฮะ เอ่อ ถึงจะอยากเตรียมอะไรบางอย่างให้ แต่พวกท่านพี่ก็มีกันหมดแล้ว รู้หนังสือใหม่ๆที่ตีพิมพ์ในจักรวรรดิโดยไม่ตกหล่นเลยแม้แต่เล่มเดียว ฉันเห็นหินเวทนั่นในการประมูล เลยลองซื้อมาแต่มันไม่ได้พิเศษอะไรเลย โห สุดยอดไปเลยนะครับที่หาซื้อของล้ำค่านั่นมาได้ เอ่อ ซื้อของที่อยากได้มาอยู่ในครอบครองทันที นึกสิ่งที่ควรจะให้ไม่ออกเลยแฮะ ทั้งที่อยากให้ของขวัญแทนคำขอบคุณสำหรับที่ผ่านมาแท้ๆ ฮ่า หืม เอ่อ เอ่อ เลิกจ้องเถอะครับ คุณโดโรธี ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เอ่อ วิกเตอร์ ครับ คุณหนู ช่วงนี้ได้ประลองกับท่านพี่จูดี้อยู่บ่อยๆเลยใช่ไหม แล้วได้คุยกันเยอะหรือเปล่าอ่ะ ครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ จูดี้สนใจในฝีมือของวิกเตอร์เลยประลองกันอยู่บ่อยๆ เฮ้ย ได้ยินว่านายได้รับการยอมรับจากท่านพ่อ และได้เป็นผู้คุ้มกันเอเธอร์งั้นเหรอ ช่วยสอนวิชาดาบให้ฉันหน่อยซิ เอ่อ ศิลปะการป้องกันตัวด้วย ศิลปะการต่อสู้ด้วย ถ้างั้น วิกเตอร์คิดว่าท่านพี่จูดี้น่าจะชอบอะไรงั้นเหรอ อะไรก็ได้ ถ้านึกอะไรออกช่วยบอกทีนะ ดิ้นรนสุดชีวิต เอ่อ ไม่ ไม่รู้สิครับ ผมเองก็เคยแต่ประลองกับคุณชายจูดี้เท่านั้นเอง อืม เอาเป็นดาบไม้ที่หรูหราและแพงมากๆดีไหมครับ สีหน้าผิดหวังเล็กน้อยกับคำตอบที่ไม่ตรงกับความคาดหวัง บึ้งตึง อืม คือว่าจำห้องเสื้อของคริสตันตรงนู้นได้ใช่ไหมคะ ถ้าไปตามซอยด้านซ้ายของสี่แยกนั่น จะมีย่านการค้าที่ขายของเก่า ส่วนซอยด้านขวาเป็นซอยร้านหนังสือค่ะ ถึงจะออกมาโดยไม่ได้วางแผน แต่ก็ยังนึกของขวัญที่พอจะเข้าท่าไม่ออกในทันทีอยู่ดีแฮะ ซอยร้านหนังสืองั้นหรอ อืม ไม่น่าจะมีหนังสือที่ท่านพี่เดนนิสยังไม่มีนะ ห้องสมุดของเดนนิสที่เคยไปเยี่ยมชมอยู่หลายครั้ง ฉันยื่นคำขอเอาไว้ว่าให้จัดส่งหนังสือใหม่ๆของจักรวรรดิมาที่นี่ก่อนน่ะ เอเธอร์ ถ้าเธออยากอ่านหนังสือก็มาได้ทุกเมื่อเลยนะ หึ ว้าว ลองไปที่ซอยของเก่าดูก่อนน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะ บางทีอาจจะซื้อของที่ไม่มีในการประมูลก็ได้นะ อืม อืม ไม่หรอก ถ้าเป็นท่านพี่จูดี้ ก็ไม่น่าจะสนใจของที่ดูเรียบง่ายเลยด้วยซ้ำ เอเธอร์ มัวคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ ฉันเรียกเธอตั้งแต่ตอนที่อยู่ด้านหลังแล้วนะ ไม่ได้ยินหรือไง นะ โนอา มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย คุณหนู เป็นอะไรไหมคะ เดี๋ยวผมจัดการคนน่าสงสัย มไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เป็นเพื่อน เพื่อนของฉันเอง ฉฉันขอคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่ง ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอก ช่วยรอก่อนนะ เพื่อน โนอา มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ หืม ฮ่อนายออกจากเขตศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เพราะคำสาปของพระเจ้านี่นา เกิดอะไรขึ้นหรอ <laughs> จำสัญญาของเราได้หรือเปล่า ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน เอเธอร์ก็ไม่มาสักที ฉันคิดถึงก็เลยมาที่เธอเสียยังไงล่ะ สัญญา ฮะ เอ๊ะ เออขอโทษนะ ช่วงนี้มีเรื่องอะไรหลายๆอย่าง ฉันเลยไม่ทันได้นึกถึงน่ะ ฉันไม่ได้จงใจไม่ไปหรอกนะ ต้องเรียนและออกไปข้างนอกด้วย <laughs> หืม ไม่เป็นไรหรอก ร่างกายฉันดีขึ้นมากแล้ว ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอในตอนนั้น ต่อให้ไม่ได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์สักระยะหนึ่ง ฉันก็ยังเดินเตะเตะได้แบบนี้ อ้อ แต่ถึงอย่างนั้น ที่ฉันบอกว่าคิดถึง ก็เป็นเรื่องจริงนะ ถ้า ถ้า ทำไมต้องกระซิบเรื่องแบบนั้นด้วยเล่า หืม ถ้าทำแบบนี้ก็จะได้ยินชัดๆไง ตีหน้าซื่อหา อ๋อพูดปกติก็ได้ยินชัดเหมือนกันนั่นแหละ ฉันรู้สึกได้ที่กระท่อมเหมือนกัน แต่ถึงโนอาจะดูลึกลับยังไง เมื่อกี้ไม่ได้จุบแก้มใช่ไหมครับ เออผมควรจะทำยังไงดีครับคุณโดโรธี ควรห้ามไหมครับ หรือปล่อยไปดี ฉฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เราอยู่เฉยๆกันก่อนดีกว่า สาวใช้กับผู้คุ้มกันที่กำลังสับสนอลหม่าน เขาก็ทำอะไรที่ไม่อาจเข้าใจความคิดได้เลยจริงๆ แค่พูดคุยกับโนอา ฉันก็รู้สึกเหมือนถูกพัดพาไปตลอดเลย อืม ว่าแต่เธอกำลังจะไปไหนเหรอ อืม จะไปซื้อของขวัญน่ะ ของขวัญ อีกไม่นาน งานเลี้ยงวันเกิดของพวกท่านพี่จะถูกจัดขึ้นน่ะ มันเป็นของขวัญที่จะให้ตอนนั้น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอ๊ะ โนอา ถ้าได้รับของขวัญ นายชอบอะไรเหรอ ฉันเหรอ ฉันชอบเอเธอร์ เอ๊ะ อย่าอย่าเอาแต่พูดล้อเล่น ขอแบบจริงๆสิอือ ไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อย ไม่รู้สิ ฉันชอบของขวัญที่ใส่ความทุ่มเทลงไป อย่างจดหมายที่เอเธอร์เขียนละมั้ง ของแบบนั้น จะเขียนเมื่อไหร่ก็ได้นี่นะ ฉันอยากให้ของที่มันพิเศษพิเศษน่ะ <laughs> นายชาชะมัด หืม ถ้างั้นเอเธอร์ เอ๊ะ ไปเลือกของขวัญด้วยกันเถอะ ฉันจะช่วยเลือกเอง ดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆของเราในอนาคต ก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง